โฮมี่
ข้าวโคจิคืออะไรคะตัวเลยค่ะ
ตรง
มันคือข้าวญี่ปุ่น
ซึ่งเขาจะเอามานึ่งแล้วก็เอามาหมักกับหัวเชื้อในอุณหภูมิที่เหมาะสมออกมาเป็นแบบนี้
หน้าตา ถ้าจะให้เล่าว่าหมักยังไงก็คือคลิปต้องยาวต่อไปอีก 10 นาทีนะคะ ยาวมาก ซึ่งน้องโคจิคนนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะเอามาทำเป็นเครื่องปรุงญี่ปุ่นค่ะ เช่นมิโซะมิริน โชยุเหล้าขาวญี่ปุ่นเหล้าสาเกอะไรพวกเนี้ยน้องโคจิเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ พอเอามาหมักกับข้าวกับน้ำแล้วเนี่ย
เชื้อในข้าวโคจิจะไปย่อยพวกข้าวนะคะ ให้กลายเป็นน้ำตาล
ยีสต์ที่อยู่ในนั้นพอได้น้ำตาลเป็นอาหารมันก็จะโตขึ้นแข็งแรงขึ้น ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แอลกอฮอล์ออกมาเป็นยีสต์ข้าวโคจินั่นเองค่ะ ซับซ้อนเนอะญี่ปุ่นก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าซากาดาเนะนะคะ
คน
สามารถเอาไปทำเป็นเหล้าสาเกได้ชื่อไทยๆก็ตรงตัวไปเลยค่ะยีสต์ข้าวโคจิ
ชื่อ ซึ่งสรรพคุณน้องเขาเนี่ยเยอะมาก ทานแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร
มีรสหวานธรรมชาติจากข้าว
คือมันรสไปหมด
จากประสบการณ์ที่เราเอามาทำขนมปังนะคะ ตอนนวดแป้งเนี่ยหอมมากจริง
แต่พออบเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นเนยกลิ่นนมมันก็จะกลบไป
รสชาติที่ได้กลับรู้สึกว่าไม่ได้ต่างมากนะคะ แต่ทานแล้วท้องไม่อืดเลย รู้สึกสวยและ healthy สุดๆ